ร่วมค่ายนะครับดวงสมพงษ์อ้าวหมัดหมัดมาแล้ว นี่ครับมาคิมรวย มาดูครับวันนี้มาดูชกละเอียดแต่ว่าเนี่ยครับหมัดมวยประมาทหรือพลาดเพียงนิดเดียวนี่มามีโอกาสยุ่งเหมือนกันครับ
คิมหลวยนี่เคยมีบทเรียนราคาแพงมานะครับในการต่อยกับฟลุกน้อยแหละครับวันนั้นนี่มาสามยกโอ้โหเตะซ้ายคนเดียวเลยครับไปโดนศอกนิดเดียวครับ เลยพลิกแพ้ให้กับฟลุกน้อยไปเอามามาศอกมาครับมาเข่าตอนนี้ทิ้งไว้ที่ค่ายจิตเมืองนนท์แล้วครับขอใช้หมัดกับศอกนะครับดวงสมพงษ์แต่ว่าวันนี้นี่โอ้หาตัวไม่เจอครับไวจริงๆครับคิมหลวย
ก็ต้องทิ้งไพ่ใบสุดท้ายแล้วครับทางด้านของดวงสมพงษ์ครับมีเพียงหมัดกับศอกเท่านั้นแหละครับที่จะให้คำตอบสำหรับดวงสมพงษ์ได้ครับพยายามเน้นเข้าไปแต่ว่าคิมรวยครับแม่ดู จ้องตาเขม็งเลยครับ สายตานี่จ้องอย่างดีแล้วครับคอยป้องกันคอยหลีกคอยหลบครับแต่ว่าดวงสมพงษ์ไม่สนแล้วครับจะบล็อกก็บล็อกไปครับขอต่อยก่อนครับ